นี่เป็น บ้านเศรษฐี เป็นบ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ เศรษฐีผู้ใจดี เป็นบ้าน อนาถบิณฑิกเศรษฐี มันเป็นบ้านของนางวิสาขา เอามา ดูบ้านเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ยิ่งใหญ่ เราจะรายงานตัวว่าข้าพเจ้า จะเป็นเศรษฐี คนต่อไป โยมอยู่ข้างล่างนี่นะ เพราะว่ามันมีคนหงายเงิบไปขาหักลงไป เพราะว่าเรานั่งรถมานาน แล้วก็ไป พะงาบพะเงย
กลายพะงาบพะเงยนี่แหละพระอาจารย์
สุดท้ายก็เลยหงายเงือบ ขาหักเลย อันนี้เป็นบ้านของ อนาถบิณฑิกเศรษฐี อนาถบิณฑิกเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่ ได้ทรัพย์วันละหนึ่งเล่มเกวียน ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็แกเป็น แต่ก่อนแกไม่ได้ชื่อว่าอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะ ชื่อว่าอะไร แน่เห็นไหมเนี่ยเศรษฐีตัวจริง สุทัตตะครับแต่ว่าเนื่องจากแกเป็นคนที่ ทำโรงทานให้อาหารต่อ คนยากไร้ครับคนอนาถาจึงได้ชื่อว่า อนาถบิณฑิกะ บิณฑิกะก็คือก้อนข้าวนะครับ เศรษฐีก็คือเป็นผู้มีตังค์ เสร็จแล้วแกก็ไปค้าขายอยู่ที่ แคว้นมคธครับ จากนั้นก็ได้ไป ฟังธรรมไปฟังธรรมอยู่ที่ แคว้นมคธครับ เสร็จแล้วก็ จึงได้ นิมนต์พระพุทธเจ้ามาแล้วก็มาสร้างวัดเชตวัน ไปซื้อไปหาที่ ให้แก่เจ้า ไป มันเป็นสวนของเจ้าเชษฐ์เจ้าเชษฐ์บอกว่าถ้าอยากได้ให้เอาเงินมาปูให้เต็ม เศรษฐีจัดไป แต่ว่าเหลืออีกหน่อยหนึ่งบอกว่าขอให้ข้าพเจ้า มีส่วนร่วมแต่ว่ามีข้อแม้ด้วยนะ ว่าขอให้ข้าพเจ้าตั้งวัดเนี่ยเชตวัน ทั้งที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีซื้อแล้วก็สร้างเอง ซื้อ18โกฏปูอีก18โกฏสร้างอีก18โกฏเท่าไหร่ครับ โกฏหนึ่ง10 ล้าน ครับ500 กว่าล้านครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเศรษฐีที่ ใจดีใจบุญ เสร็จแล้วก็จึงได้ <coughs> นิมนต์พระพุทธเจ้ามาพระองค์ก็มาอยู่ที่วัดเชตวันที่เราจะไปนี้เป็นเวลา19 ปีครับ ตรงนี้ไปนี่1 กิโลก็จะเป็นวัดบุพารามวัดบุพารามที่นางวิสาขาสร้างครับ ดังนั้นอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ได้ทำบุญมากมาย จนเหลือแต่น้ำผักดอง แบบธรรมดา เสร็จแล้วก็จึงได้ <coughs> เศรษฐีอะไรไปยืนแข้งแม่งอย่างนั้น <laughs> เสร็จแล้ว เจ้าของบ้านโอ้โห เสร็จแล้วก็เอานั่นเขาไล่เลย <laughs> ทำไมไล่เศรษฐีอย่างนั้นนะ เสร็จ สุดท้ายก็ได้ ให้ มีลูกนะครับลูกเศรษฐีเนี่ยได้ ทำบุญทำทาน มากมายนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับก็ได้เขาเรียกว่า มันมีไอ เทวดา มาบอกให้เศรษฐีเขาเตรียมหมดตังค์อ่ะหมดตังค์เหลือแต่น้ำผักดองครับ ก็เลยบอกว่าให้หยุดทำบุญ ทีนี้เศรษฐีก็ไม่ยอมไม่ยอมก็ ไล่เทวดานี้ไป เทวดาก็ไปที่ไหนก็ไม่มีคนรับ ไม่มีคนรับก็เลยสุดท้ายก็ ไปหาท้าวสกาท้าวสกาก็บอกว่าให้ไปเอา เงิน ที่เขายืมไป7 โกดเอามาคืนเอามาใส่ห้อง3 ห้องนี่ครับ แล้วก็ที่ถมไอ้ที่แม่น้ำจิรวดีอีกครับเอามาใส่ เขากลัวเรา ล้มนะครับเขากลัวเรามันมีอุบัติเหตุ มีอุบัติเหตุเขาก็กลัวว่าเราจะไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เดี๋ยวจะเป็นเศรษฐีกาหัก เสร็จแล้วนะครับก็เลย
โกยเสร็จแล้วออกมา
เสร็จแล้วก็เลยทำให้ มีลูกชายเนี่ยจ้างไป วันละ 1,000 จ้างไปละ 1,000 สุดท้ายก็ได้ สำเร็จโสดาบัน พอสำเร็จโสดาบันก็เลย บอกพ่อว่าวันนี้ไม่เอาตังค์ <laughs> ตังค์สำเร็จโสดาบันเนี่ย นั้นเศรษฐีนี้ก็เป็นผู้ที่ เรียกว่ามี ทรัพย์สมบัติมากมายนะครับมีเงินมีทองมากมาย ดังนั้นใครมีเงินนะครับมีเงินก็เอาแตะบ้านเศรษฐีแล้วก็ปิดทอง ก็อธิษฐาน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภสโยนิจังเอาธุรกิจการงานของข้าพเจ้า สำเร็จผลขอให้การงานเจริญรุ่งเรืองขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า แล้วก็ขอให้เงินที่ข้าพเจ้าติดไว้นี้ จะใส่กระเป๋าอยู่นานๆแล้วก็อยู่เราก็นานๆแล้วก็ <laughs> สิริมงคล ให้เราได้เป็นที่ สำเร็จผลอะไรก็อธิษฐานเอานะครับอันนี้ก็ เอาอย่าเป็นเศรษฐีขี้เหนียว <laughs> โอเค